ค่ะบ้านเด็กปวดสแตมค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเล่นเกมอะไร
ป้าจะมาสาธิตเกมนะคะ ให้ผู้ชายเป็นตัวถูกเลือกนะคะ ผู้ชายนั่งรอตรงนี้ค่ะมานั่งรอตรงนี้เรียงแถวเลยค่ะ เรียงแถวนะคะ มีชายงามอยู่ตรงนี้3ชายนะคะ นี่ค่ะ สาวๆมาตรงนี้ค่ะเอาอันไหนออกเลือกชายงามนะคะ1 2 3เอาน้อยออก น้องการเลือกก่อนค่ะ
เลือกพี่คุณ
มาค่ะพี่คุณมีคู่แล้วค่ะพากันไปอยู่ตรงนู้นเลยค่ะเอาสองคนเป่ายิงฉุบกัน1 2ชุบ
แต่น่าจะเลือกพี่เคนอะ
อ้าว เลือกใครคะเลือกพี่คิงโอเค
เดี๋ยวพี่แต่งให้เอง
โอเค
ให้พี่เคน
ไม่ค่ะไปนั่งนู้นเดี๋ยวก่อน
ให้ขอจับ ไม่ได้
ผู้ชายนั่งลงเรียงแถวดีๆนั่งเรียงแถวเรียงแถว เอาผู้หญิงเถิบเข้าไปใกล้ๆค่ะเถิบเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวเราถ่ายอย่างนี้
ไม่ได้ที่โกงอ่ะ
จะขี้โกงได้ยังไงอะคะ
ก็ให้แต่งให้ผู้ชายต้องแต่ง
ก็เดี๋ยวกลับกันไงคะลูกไม่ต้องกลัวค่ะ นะแจกเครื่องสำอาง เป่ายิงฉุบเลือกเครื่องสำอางก่อนเพราะว่ามันมีอันเหมือนสองอันไม่เหมือนสองอันอ้าววาน้อยออกใครออกก่อนได้เลือกก่อน
แป้งอีกอันหนึ่ง
แป้งหอยแต้มมา โออาน้อยออก แต้มเลือกเอาสามอันนี้เอาอันไหนสามอันนี้แต่ นี่
เอาอย่างเดียวใช่ไหม
เลือกเอาอย่างหนึ่งสามอันนี้ ถือ กิ่งการเป่ายิงฉุบ
เอานี้
กิ่งด้านนั้นโอเค
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
นะคะ อ้าวตอนนี้นะคะสาวๆได้ปิดตาหมดแล้วปิดดิปิดปอปิดด้วยนี่
ไม่ถือให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ
อย่าทำสิเขาบอกอย่าทำ
อันนี้ คู่นี้นะคะ เรามาดู
อย่าจับ
เริ่มได้ค่ะ เฮ้ย
ถือ
เรามาดูนะคะ
ตา โอ้ย
ห้ามจับ
แต่มาเดี๋ยวถือ
ไม่ต้องช่วย
นี่นะคะ พอเอาอีกโทรศัพท์หนึ่งถ่ายอีกคนนึงไง แล้วค่อยเอามาเดี๋ยวมาค่อยมาต่อเอา ดูค่ะดู ดูนะคะใครจะสวยกว่ากันนะคะใครจะเขียนคิ้วบอกนะเดี๋ยวให้ที่สอนเขียนคิ้ว
โอ้ยไปกินขีดไหม
กิ่งเขียนคิ้วก่อนไหมหรือทาตาก่อน
มึงจะเขียนมึงจะทาตา
เงยหน้าคิงเงยหน้าหน่อย นายแบบเงยหน้าขึ้นมาค่ะไหนเงยแล้วเงยแล้วจับหน้ามันอยู่ไหนจับ
หน้ามา
เงยหน้าค่ะนายแบบต้องเอาหน้ามาเอื้อช่างเลยเหรอคะ
หัวเราะ
โอ้บ้านที่นำหน้าค่ะโอ้ โอ้ยปลาเยอะไปแล้วลูกเยอะไปแล้วค่ะ
ตรงนี้ปัดแก้ม
เยอะไปแล้วค่ะเยอะไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่มันฝนเยอะเป็นรูเลย
ใคร
ไอ้แต้มป้ายมันก็ติดแล้วค่ะ
อะไรเป็นรู
ไม่ใช่จิ้มเครื่องสำอางอ่ะจิ้มแล้วก็มันก็ติดแล้วลูกอ่ะ อ้าวบ้านนี้จับตากันจิ้มลูกตากันแล้วค่ะ จิ้ม อ่ะ นั่นแหละแปะไปก็ติดแล้วติดแล้วค่ะ
กิ่งมันก็อยู่แค่ทางเดียวเนี่ย
อนุญาตให้ใช้นิ้วได้นะคะ อนุญาตให้ใช้นิ้วมือได้
แล้วค่ะ
เอานิ้วจุ่มเครื่องสำอางป้ายได้
เป็นอย่างนั้นเหมือนเครื่องสำอางอ่ะ
ถ้าไม่ถนัดนะ
แต่มันดูนี่มึงก็วางไว้ตรงตักมึงก็ได้
เลือกเอาไม่รู้สีอะไรเป็นสีอะไรเลือกกันเอาเองนะ
ไอ้การมันจำผิดได้
มันจำสีได้น้องคุณจะออกมาสวยที่สุดในโลกแหละ
คนร้อง
ใครต้องการที่ทาปากและ
ทาปากให้หน่อย
ทาเลยเหรอ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไล่ดั้งก่อนค่ะ
ทาปาก
การไรดั้ง
ไรดั้งเชิญค่ะ
คืออะไรครับบทให้
บ้านนี้มีไรดั้งด้วยนะคะ
เห็นมันแต่ง
ฝนลึกไปแล้วฝนลึกไปแล้วลึกไปแล้วค่ะทะลุแล้วค่ะลูก
เอานิ้วทำเดี๋ยวจะได้รู้
จะเอาแป้งกดลงไปเอาแป้งกดลงไปแล้วเอา คิ้วก่อนคิ้วก่อนปากก็ใช้อยู่อย่าจับอย่าจับนี่ที่ทาคิ้วเอา คิ้วเขียนคิ้ว
โดยการไรดั้ง
เขียนคิ้ว
ใครจะใช้
บ้านนี้ไหลดั้งกันแล้วค่ะ
ต้อง
ไหลดั้ง
คิ้ว
ต้องการบ้านนี้ทาปากเสร็จเขียนคิ้ว เขียนคิ้วค่ะวันนี้ทาปากเสร็จแล้ว
เขียนคิ้วสวยนะโกงด้วย
เขียนคิ้ว
ห้ามเปิด
จับห้ามเปิดตา อันนี้ เขียนคิ้วไหมคิ้วคิ้วเอายัง
ก็ออกมาดิคิ้วแม่งเปรี้ยวข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งโห
อันนี้เขียนคิ้วค่ะคือความสามารถ
ดูแต่ละคนเลย
ดู
เฮ้ยไอ้กิ่งได้อยู่นะ
ช่างตาบอดนะคะ เมื่อช่างตาบอดแต่งหน้าให้ลูกค้า โอเคเสร็จยังคิ้วเสร็จยัง คิ้วเสร็จแล้วน้องกิ่งแต่งเสร็จแล้วใช่ไหม บ้านนี้เสร็จแล้วแก้มไม่เห็นปัดเลย
แก้มกางเกง
ไหนบ้านนี้เสร็จยังบ้านนี้ปัดแก้มยังไหนดู
เอานิ้วทำ
บ้านนี้ทาตาย ไหนขอดูบ้านนี้หน่อย อันนี้ช่างเต็ม น้องแตมใช้มือแต้มเอาอ่ะไม่ใช่เอามือแต้มจากตลับอ่ะ จากตลับน้องแตมจะรู้ว่าน้องแตมจิ้มไปเยอะหรือไม่เยอะ อันนี้บ้านนี้ไร้ดั้งค่ะ พยายามเขียนคิ้วอย่างแรง นี่คุณวันนี้ใครจะสวยกว่ากันนะคะ
แป๊บนึงเปิดกันสิ
ทาปากก็ยังกันเอาปาก
แป๊บนึงทาแก้มก่อน
อันนี้ที่ทาปากอยู่ที่ขาค่ะทาแก้มก่อน
มันคอแล้ว
ทาแก้มนั่นมันคอแล้ว อันนี้เบ้าตาจิ้มจ จกเข้าไปตาลูกค้าไม่ได้นะคะหนู เอานิ้วหนึ่งจกไว้กลัวตาเขาหนีเหรอ
เสร็จแล้ว แม่เสร็จแล้ว
ยากเกม
คู่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเคียงเผยความสวยนะคะ
นั่งรอเดี๋ยวค่อยเปิดพร้อมกัน
เอาเงยหน้าสวย รอก่อนนะคะ
เขาไม่ได้ที่จะเขียนคิ้วอีกอ่ะ
เขียนคิ้ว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  จะ
แม่ดูขอที่เขียนคิ้วอีก
ยุ เขียนคิ้วเขียนคิ้ว
โอ้ยเจ็บอ่ะ เฮ้ย
เยอะเหรอ
แม่
แม้มแม้มแม้ม
แม่ก่อน
แม้มก่อนแม้มก่อนแม้มแม้ม ช่างบอกให้แม้มก็ต้องแม้มนะคะ
เจ๋งหายเลยแม่กดเลย
ปอเหล่าดิ
โอ้ยเจ็บเลย แม่โอ้
มันไม่เห็นมันสวยขนาดนี้ ไหนนะคะ
ไปหนึ่งนะปิดพอแล้ว
อ้าวโห สวยที่สุดในโลกเลย
แม่เอารีบเข้าปากมัน
บ้านนี้ได้ค่ะบ้านนี้
เวันหนึ่งวันหนึ่ง
อ่ะนะ เสร็จยังน้องการยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราเสร็จก่อน
ปากอีกไหมเดี๋ยวไม่ต้องแล้วพอแล้วนะเก็บเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เก็บแล้ว
เก็บปิดทีนี้เปิดตาดูลูกค้าตัวเองค่ะ ลูกค้าเป็นไงคะ ลูกค้า ไหนดู เก่งลูกค้าสวยไหมดูลูกค้าให้จำดู ไหน ขอลูกค้ามายืนเรียงกันตรงนี้หน่อยแล้วขอดูชัดๆเลยค่ะให้เพื่อนๆดูให้ชัดๆ นี่ คนนี้ คนนี้
แม่ดูปาก
คนนี้ คนนี้หน้าเงามีความ shimmer มาก
คิ้วเขียนไม่
ดูคนนี้